ปีที่ผ่านมาครับ Ford Everest เป็นรถ PPV ที่ขายดีในตลาดครับ นั่นทำให้ Ford นั้นขยับขึ้นจากอันดับที่ 4 นะครับมาอยู่ในอันดับที่ 3 ในกลุ่มตลาดรถยนต์อเนกประสงค์ตรวจการหรือรถ PPV นั่นเองครับ ในปีนี้ครับ Ford ได้ขยับขึ้นไปอีกขั้นครับกับคันนี้เลยครับ เจ้า Ford Everest Platinum ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมครับว่ารถคันนี้มีอะไรดี มีอะไรแตกต่าง และมันน่าสนใจหรือไม่ เพราะนี่คือ 1 ใน 350 คัน ที่จะให้คุณจับจองครับ ที่อยู่ข้างผมในวันนี้ครับก็คือ Ford Everest Platinum นั่นเองครับ เป็นรุ่นที่มาเติมเต็มใน line up ของ Ford ครับสำหรับใครที่มองหาความหรูหราสุดๆเลยนะครับตัวรถนะครับก็อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับที่อยู่ข้างผมเนี่ยนะครับก็คืออย่างแรกนะครับก็จะมีคำว่า Platinum นะครับที่ฝากระโปรงนะครับก็จะวางฟอนต์ห่างแบบนี้นะครับตามสไตล์สมัยนิยมนั่นเองนะครับ กระจังหน้านะครับมีการปรับนะครับ ซึ่งรายละเอียดของกระจังหน้าเนี่ยนะครับเขาก็จะมีลวดลายที่แตกต่างจากรุ่นไทเทเนียมนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยพอคุณมาดูใกล้ๆเนี่ยนะครับคุณจะพบว่า ตัวรายละเอียดกระจังหน้าเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นโครมแบบเงาๆแบบที่เรารู้จัก มันจะมีความแอบด้านๆมีความแอบแบบเนี่ยเห็นนะขุ่นๆมัวๆหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่ามันสวยนะมันดูแบบดูไฮโซมากๆเลยนะครับ ในเรื่องกันชนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้แตกต่างจากรุ่นไทเทเนียมสักเท่าไหร่นะครับแต่ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ครับอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ล้อขนาด 21 นิ้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับยางขนาด 27545 R21 นั่นเองครับซึ่งพอคุณดูแล้วเนี่ยนะครับขนาดล้อกับขนาดตัวเนี่ย มันดูค่อนข้างจะลงตัวมากๆเลยนะครับจากชุดล้อครับ 21 นิ้วเนี่ยนะครับก็มาตรงข้างๆตรงนี้นะครับคุณจะเห็นว่ามันมีตา V6 มาด้วยนะครับ ใต้เรือนร่างของรถคันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล V6 นั่นเองครับพละกำลังสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 250 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 10 สปีดนั่นเองนะครับซึ่งก็พูดตรงๆแหละมันเป็นเครื่องเดียวกับ Ranger เนาะแต่แน่นอนแหละพอมันมาอยู่ในรถอเนกประสงค์มันก็น่าสนใจในเรื่องของพละกำลังขับในเรื่องของความสามารถในการขับขี่แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นเอาไว้ในงวดหน้าละกันนะครับถ้าผมมีโอกาสได้ลองขับถ้าเขาให้ลองขับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของรายละเอียดอื่นๆทางภายนอกนะครับก็จะมีคำว่า Platinum ที่ข้างประตูตรงนี้นะครับมาแทนคำว่าไทเทเนียมเดิมนะครับนอกจากนี้นะครับ ราวหลังคาเนี่ยถ้าคุณดูดีๆเนี่ยมันจะมีการปรับปรุงนิดนึงนะครับโดยถ้าผมจำไม่ผิดนะคือขาเนี่ย มันจะเป็นขาลอยนะครับแล้วก็เป็น3ขาแบบนี้นะครับรวมถึงนะครับในส่วนของหลังคาตรงนี้ นี่เขาจะทำเป็น two-tone ครับเป็นสีดำปกติแล้วเนี่ยหลังคาเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถตอนนี้หลังคาเป็นสีดำนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ หลังคาสลูปเนี่ยให้เหมือนเดิมนะครับรวมๆนะครับ ก็บอกเลยว่ามันเป็นการตกแต่งที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าออปชันของเจ้า Ford Everest Platinum ยังไม่หมดเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันครับ เอาละครับเรามาดูภายในห้องโดยสารของ Ford Everest Platinum ดีกว่าครับ ขออนุญาตนะครับ ไฮไลท์หลักนะครับของเจ้า Ford Everest Platinum นะครับก็คือนี่เลยครับการตัดเย็บเบาะที่เปลี่ยนไปนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถามผมนะผมรู้สึกว่าสัมผัสเบาะเนี่ยมันเปลี่ยนจากรุ่นไทเทเนียมเลยแหละนะครับแต่ถ้ามาดูจริงๆแล้วเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าหนังนะครับเขาจะเป็นลักษณะของหนังเจาะรูนะครับหนังเจาะรูในส่วนของที่เราสัมผัสหลักๆเลยนะครับแล้วก็มีนี่ครับ ตรา Platinum นะครับที่พนักพิงหลังนะครับรวมถึงตัวเบาะเนี่ยนะครับเขามีการปรับนะเป็นการตัดเย็บนะครับเดินด้ายสีขาวเข้ามานะครับในส่วนที่เบาะนะครับแล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้านั่นเองนะครับ จริงๆมันมีฟังก์ชันนะครับที่เพิ่มเข้ามาอันนึงนะครับก็คือ easy entry and exit นะครับคือเวลาคุณสตาร์ทปุ๊บเนี่ยนะครับเห็นไหมตัวผมก็จะเลื่อนเข้าไปนะครับแล้วเวลาคุณดับรถเนี่ย ตัวเราก็จะเลื่อนออกเพื่อให้เวลาเราขึ้นลงรถเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นเองนะครับ แต่ฟังก์ชันของภายในห้องโดยสารมันยังไม่หมดเท่านี้ครับเพราะว่าตัวเบาะตัวนี้เนี่ยนะครับ มันยังมีในเรื่องของ การอุ่นร้อนนะครับแล้วก็การเป่าลมได้ด้วยมันสามารถเลือกได้จากตรงนี้ครับก็คือเวลาคุณเข้ามาเนี่ยนะครับในหน้าจอ 12.3 นิ้วเนี่ยทางด้านล่างเนี่ยนะครับคุณกดเลย ปึ๊บตรงนี้นะมันก็จะมีนะครับฟังก์ชันอุ่นร้อนนะครับฟังก์ชันเป่าลมนะครับแล้วอันนี้เนี่ยอันบนเนี่ยก็คือพวงมาลัยแบบ heat grip นะครับ heat grip หรือให้ความอุ่นที่มือนะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆนะครับสำหรับในการใช้งานในหน้าหนาวนั่นเองนะครับแล้วไม่เพียงเท่านี้นะฝั่งผู้โดยสารนะครับก็ยังสามารถปรับอุ่นร้อนหรือเป่าลมก็ได้นะครับมี3ระดับเช่นกันนั่นเองนะครับ ในส่วนของการตกแต่งเนี่ยรวมๆเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับก็จะมีตาแพลทินัมที่เพิ่มเข้ามาในตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงคันนี้เนี่ยนะครับ Ford Everest Platinum เนี่ยแนะนำเครื่องเสียงจาก B&O นะครับ พลังขับเนี่ยกระหึ่มแน่นอนนะครับน่าจะถูกใจสายฟังเพลงทั้งหลายนะครับแต่ว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงเสียงดีแค่ไหนเนี่ยอันนี้ผมยังไม่สามารถตอบได้เพราะวันนี้เนี่ยเราเป็นการพรีวิวสั้นๆนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ย รถ PPV ที่ให้เครื่องเสียงพรีเมียมเนี่ย น่าจะเรียกว่า Ford Everest Platinum เนี่ยให้ตำแหน่งลำโพงมากที่สุดแล้ว ในส่วนของการโดยสารตอนหลังนะครับแน่นอนแหละว่าการตัดเย็บก็จะคล้ายๆกับด้านหน้านะครับแล้วมันก็จะมีฟังก์ชันนี้เพิ่มครับในเรื่องของเบาะอุ่นร้อนนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังแถว2เนี่ยนะครับสามารถปรับได้2ระดับเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์มากเลยสำหรับใครที่ใช้รถในเมืองหนาวนะคือบ้านเราเนี่ยมันเป็นเมืองร้อนก็จริงนะแต่ในหน้าหนาวเนี่ยคุณได้เบาะอุ่นร้อนนะผมบอกเลยว่านั่งสบายมากๆเลยนะครับแต่ว่าฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีถึงผู้โดยสารแถว3นะครับซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับก็ สิ่งที่เบาะแถว 3 จะได้ก็คือเรื่องของการตัดเย็บที่เหมือนกันนั่นก็คือ หนังนะครับเป็นแบบหนังเจาะรูนั่นเองนะนอกนั้นก็ ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรที่เพิ่มเข้ามาจากรุ่นไทเทเนียมนั่นเองครับ วันนี้กับ Ford Everest Platinum ครับได้เห็นตัวจริงครั้งแรกนะผมบอกเลยว่ามันน่าใช้งานมากครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคนซื้อรถ PPV ระดับท็อปเนี่ยมีอยู่เยอะมากครับแต่ว่าหลายคนก็อาจจะมองหาอะไรที่มันแตกต่างนั่นเองนะ Ford Everest Platinum นะครับต้องบอกก่อนว่าจะมีขายเพียง 350 คันเท่านั้นนะครับในเบื้องต้นเนาะราคาของมันนะครับอยู่ที่ 2,279,000 บาทราคานี้นะครับหลายคนอาจจะมองว่าอุ้ยทะลุ 2 ล้านไปแล้ว PPV เดี๋ยวนี้ทำไมแพงจังแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับเจ้านี่มาพร้อมเครื่องยนต์ V6 เจ้านี่มีออปชันต่างๆเพิ่มขึ้นและเจ้านี่มีความพิเศษตรงที่มันเป็นจำนวนจำกัดครับส่วนใครที่สนใจนะครับสามารถไปจับจองกันได้นะครับผ่านช่องทางออนไลน์ของ ford.co.th นั่นเองครับ หรือใครที่สนใจครับลองสอบถามข้อมูลได้ที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศครับขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับ พบกันในโอกาสหน้าครับ